สองสาม ลันลันลา ลันลันลา ลันลันลาลันลาลันลา มาเรามา มาเรามา มาวางแผนก่อนเล่นกันเถอะ คิดดี
ดี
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 ดูสิ เราจะเล่นอะไรกันเอ่ยลันลันลา ลันลันลา ลันลันลาลันลาลันลา มาเรามา มาเรามา มาวางแผนก่อน กันเถอะ คิดดีดี คิดดูสิ เราจะเล่นอะไรกันเอ่ยเอาเด็กๆจ๋า วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะให้เด็กมาวางแผนว่าเด็กๆจะทำอะไรครูจะถามทีละคนนะคะเอาบิลิฟ บิลิฟครับ
อะไร
อ้าวบิลิฟจะทำอะไรคะวันนี้
ทำทำรถตำรวจครับ
บิลิฟอยากทำอะไรลูก
ทำรถตำรวจครับ
อะไรนะ
น้ำมัน ทำรถตำรวจครับ
ไม่ได้ยินเลยค่ะลูก
ทำรถตำรวจทำรถตำรวจครับ
อาทำบ้านตำรวจ อาทำรถตำรวจ ทีนี้จะต้องไปทำอะไรคะวันนี้ทำรถตำรวจใช่ไหมคะเด็กๆวางแผนอะไร เด็กๆต้องไปทำสิ่งนั้นนะคะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยการวางแผนเราก็จะไม่สำเร็จนะคะดีนี้ไปทำรถตำรวจเก่งมากเลยเก่งมากเลยเอาค่ะเดวิด เดวิดคะ เดวิดทำอะไรลูก
จะทำดีนะ
วันนี้เดวิดจะไปทำอะไรลูก
จะปั้นดีน้ำมัน
ปั้นดินน้ำมันปั้นเป็นอะไรครับ
รถกระบะ
ปั้นเป็นรถกระบะเมื่อวานเมื่อวานเดวิดไปทำอะไรมาลูก เมื่อวานเดวิดไปทำมาแล้วไหม
บ้านนอน
เปลี่ยนดีไหมลูกเออเราเราเปลี่ยนดีไหมคะเมื่อวานเดวิดไปทำมาแล้ววันนี้เปลี่ยนเป็นปั้นอย่างอื่นบ้างดีไหมลูกลองคิดดูว่าเราปั้นอย่างอื่นดีไหมจะได้หลากหลายดีไหมคะเอาวันนี้เดวิดไปปั้นดินน้ำมันปั้นเป็นอะไรดีลูก ปั้นเป็นอะไรเอ่ย
คน
ปั้นเป็นคนใช่ไหมคะอ้าวเก่งมากเยี่ยมมากเลยค่ะตบมือให้เดวิดหน่อยค่ะ อาสวัสดีค่ะน้องฟาง สวัสดีค่ะน้องฟางสวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูถาม เกรซน้องเกรซคะวันนี้น้องเกรซจะไปวางแผนทำอะไรดีคะ
เด็ด
น้องเกดจะวางแผนทำอะไรดีลูกวันนี้
ทำวางแผนทำวางแผนทำรถตำรวจครับ
อ่าจะเป็นปั้นหรือเปล่าปั้นหรือวาดลูก
ตำรวจ
ออกมาเร็ว
หรือไปต่อเลโก้ลูกทำรถตำรวจ
ปั้นปั้นครับปั้นดินน้ำมันอย่างเดียวครับ
แบบไหนลูก
ปั้นปั้นกับวาดครับ
อ่าปั้นดินน้ำมันเป็นรถตำรวจใช่ไหมคะอ่าเก็บปั้นดินน้ำมันเป็นรถตำรวจน้องฟางจ๋า วันนี้คุณครูพี่แอ๊กให้วางแผน นะคะวางแผนวันนี้น้องอยากจะไปทำอะไรเอ่ยน้องฟาง
พยาบาล
เป็นทำอะไรนะ
มัน เรียก
คะ ทำอะไรคะ
วาดรูป
น้องอยาก
ลูก
พูด
วางแผนทำอะไรดีเอ่ยวันนี้
ลูก
อะไรนะ
สอนกันลูก
ทำอะไรเอ่ยปั้นดินน้ำมันหรือว่าอะไรคะ
วาดรูป
วาดรูปเขียนหนังสือ
วาดรูป
ปั้นรูปปั้น วาดรูปว่าน้องอยากไปวาดรูปเป็นอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ย
อ่ะ หนูชอบวาดเป็นคน
อะไรนะคะ
วาดคน
อ๋ออยากรูปเป็นวาดรูปรูปคนหลายๆคนหรือเปล่า เอาละค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆได้วางเด็กๆได้วางแผนไปแล้วนะคะ ครู รบกวนนะคะคุณครูแอดรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยถ่ายรูปไม่ต้องอัดคลิปนะคะถ่ายรูปภาพในขณะที่เด็กๆได้ทำกิจกรรมนะคะส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะรบกวนผู้ปกครองนิดนึงนะคะ นะคะช่วยถ่ายรูปนิดนึงพี่เอจะเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ค่ะ
เมื่อเราได้ผลงานแล้วเราได้ชิ้นงานแล้วเช่น อ่านยกตัวอย่างน้องบีลิฟ
นอนชาเขียวบอกดัง
ทำรถเสร็จแล้วอ่าน้องบีลิฟทำรถเสร็จแล้วเอาที่ผลงานที่สำเร็จเลยนะคะเอามารีวิว ให้เพื่อนๆดูนะคะให้เด็กๆช่วยทำอะไรก่อนป้าก่อนรีวิวเด็กๆทำอะไรจำได้ไหม เด็กแนะอะไร จำได้ไหมเด็กทำอะไรแนะอะไร แนะนำตัวใช่ไหมลืมแล้วใช่ไหมเด็กๆต้องแนะนำตัวก่อนว่า สวัสดีครับ ผู้เด็กชายอะไร
แต่
ฟังคุณครูฟัง
เด็กหญิงอะไร
เด็ก
คุณครู
วันนี้
ชายศิลาครับ
หนูไปเออใช่ค่ะผมเด็กชายกีฬาผมเด็กชายน้องเกดครับผมชื่อน้องเกดครับวันนี้ผมไปทำวาดรูปมาครับ แล้วให้เด็กๆบอกขั้นตอนในการที่เด็กๆทำเด็กๆจำได้ไหมคะน้องฟางจำได้
ก็คือผมที่
ไหมลูกจำรีวิวได้ไหมคะที่เรารีวิวกันในห้องเด็กๆจำได้ไหมคะ จำได้ไหม
จำได้ครับ
เก่งมากเยี่ยมมากมากเลยเด็กๆก็บอกขั้นตอนว่าเด็กๆวาดอะไรก่อนเด็กๆทำอะไรก่อนเด็กๆปั้นอะไรก่อนและรีวิว
ๆไหม
อ่า อ่า
พี่แอดพี่น้ำก็ขอรบกวนให้ผู้ปกครอง ช่วยอัดคลิปนะคะอัดคลิปเป็นวิดีโอนะคะในขณะที่เด็กรีวิวนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยเพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆที่เราไม่ได้เข้ามาในในในออนสอนออนไลน์เนี่ยเขาจะได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะรบกวนนิดนะคะผู้ปกครอง
ค่ะ
อะไร สงสัยบ้างเอ่ย ใครมีอะไรสงสัยคะ สงสัยอะไรไหมคะ อ่ะพี่น้ำมีอะไรคุยกับเด็กไหมคะเผื่อพี่น้ำอยาก อธิบายเพิ่มเติมอะไร อ่าอ่าออก้า วันนี้นะคะคุณแม่คุณครูนะคะคุณแม่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวคุณครูอธิบายอีกทีนึงนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆแทนดูรีวิวที่เด็กวางแผนเมื่อวางแผนเสร็จแล้วเด็กๆก็จะลงมือกระทำในสิ่งที่เด็กๆวางแผนเช่นถ้าเด็กๆบอกว่าเด็กๆอยากไปทำไข่เจียวเด็กๆก็ลงมือทำไข่เจียวเมื่อทำไข่เจียวเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆเอาผลงานที่เด็กๆทำเนี่ยส่งรีวิวมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูโดยที่ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปนิดนึงนะคะนะคะเอาละค่ะวันนี้น้องออก้าจะไปทำอะไรคะลูก ไม่ก็เพิ่งเข้า อ่าออก้าจะทำอะไรคะลูก วันนี้น้องออก้าจะวางแผนทำอะไรดีคะ พูดดังๆคุณครูไม่ได้ยินเลยลูก ทำอะไรพี่น้ำ ทำอะไรนะคะ คุณแม่เปิดไมโครโฟนด้วยค่ะทำอะไรนะคะ
ทำไร
เล่นของเล่น
ต่อบล็อก
เล่นของเล่นต่อบล็อก
เล่นเล่นของเล่น ต่ออะไรคะต่อบล็อกเป็นรูปอะไรคะลูก
ดูไหม
น้องอยากต่อบล็อกเป็นรูปอะไรคะ
เป็นคน
เล่นดังๆลูก
อ่าเป็นรูปคนเดี๋ยวออก้าต้องต่อแล้วเป็นรูปคนให้เพื่อนๆดูให้คุณครูดูนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ
นั่งดี
ให้รบกวนให้คุณแม่ช่วยถ่ายอัดคลิปวิดีโอนะคะ อัดคลิปวิดีโอในขณะที่ผลงานที่น้องทำเสร็จแล้วนะคะว่าขั้นตอนน้องเนี่ยทำเนี่ยขั้นตอนไหนเป็นขั้นตอนแรกและทำยังไงนะคะรบกวนผู้ปกครองนิดนึงนะคะเอา